สี่ตัวห้าตัวหกตัวร้อนๆเลยจ้ะสี่ตัวร้อยหกตัวเจ็ดตัวร้อยเดียว ไม่พี่เจ็ดตัวร้อยเดียวจ้า
ป้าครับเจ็ดตัวร้อยสี่ตัวร้อย
ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวร้อยเดียวจ้า
สี่ตัวสี่ตัวใช่ปะ
สี่ตัวร้อยจ้ะ
ปลาทูแม่กลองของแท้ หน้างอคอหัก
สี่ตัวห้าตัวหกตัวร้อนๆเลยจ้า
นี่เพิ่งเพิ่งอบมาร้อนๆ
อยากถูกหวยอะทั้งทำไง
อ๋อแล้วมาจัดใส่
ก็เล่นให้ครบทุกตัวเลยยังไงก็ถูกแน่นอน
ขอให้ถูกหวยเถอะงวดเนี้ย
จัดใส่กล่องขายนะฮะ
ร้อนๆเลยจ้าสี่ตัวห้าตัวหกตัว
ทูหนึ่ง ร้านดาแม่กลองนะ
เดี๋ยวถ้าหวยออกมากูถูกหวยกูกลับบ้านละ
ฮะ <laughs> ไม่ขายเลยใช่ไหมถ้าถูกหวยแม่ค้าจะกลับบ้าน
ส่งนอกให้หมดเลย
อันนี้เหมาให้เลยใช่ไหมให้ลูกค้าเอาไปกินเลย
ส่งนอกให้หมดเลย
<laughs> เมืองนอกเขาก็รับเหรอ ของพวกนี้
รับส่ง
อ๋อ
เกาหลี ญี่ปุ่น
คนเกาหลีญี่ปุ่น คนไทยในต่างแดนกินใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นไอ้นี่เยอะพนมเปญลาวเขมรเงี้ยเอาเยอะ
อ่า คนไทยในต่างแดนจะจะกิน ไปขายซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ร้อยเดียวจ้าสี่ตัวห้าตัวหกตัว
ปลาทูแม่กลองดังไกลไปถึงต่างแดน
สี่ตัวห้าตัวหกตัวร้อนๆมาใหม่ๆร้อยเดียวป้าไม่กินปลานึ่งเหรอหกตัวเจ็ดตัวร้อนๆเลยจ้ะร้อยเดียวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวมาใหม่ๆร้อยเดียวจ้าเนื้อนิ่มมันร้อนๆเลยพี่หกตัวเจ็ดตัวร้อยเดียวจ้า
เอาถ้าเป็นเนี้ยก็ร้อนเหมือนกัน
สี่ตัวร้อย
อ๋อ มันเป็นไซส์ของเขา
สี่ตัวห้าตัวหกตัวมาใหม่ๆร้อยเดียว
จะเขาจะคัดไซส์นะ อ๋อ นี่ใส่ไปตองหอมเลย
กล่องละร้อยเดียวจ้าสี่ตัวห้าตัวหกตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเนื้อนิ่มมันตัวใหญ่ๆร้อยเดียว
อืม
กล่องละร้อยเดียวร้อนๆเลยพี่ร้อยเดียวจ้าสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวเนื้อนิ่มมันตัวใหญ่ๆร้อยเดียว ร้อนๆมาใหม่ๆตัวใหญ่ๆสี่ตัวห้าตัวหกตัวจ้า เอ๊ะร้อนๆตัวใหญ่ๆหกตัวเจ็ดตัวร้อยเดียว นี่คือคนไหนอะเฮ้ยหวยยังไม่ออกมึงจะให้ไปไหน เฮ้ย
ว่าเอา.